สวัสดีครับ วันนี้เรามาจัดส่งเครื่องปั่นไฟนะครับ เป็นอีกรุ่นที่ ได้รับความนิยมชมชอบมากนะครับ รุ่นนี้ขนาด สิบสอง เค วี เอ นะครับ ตัวนี้ราคา เก้าหมื่นห้าพัน
จักโล
บาท นะครับ แล้วก็
ความนักมันน่ะ โอ้ยไหวอยู่สี่คน
หกคนซะครับ
นะ
หกคนซะครับ สี่คนมันโหดโพด <laughs> เดี๋ยว
เขียวที่ใส่เวียน
เดี๋ยวเอาเอาลงก่อน เอาลงก่อน
ก็ไปไหนนะ
ออกมาเห็นยัง
ข้างล่างอ่ะ เอวรถ ไหวบ่ ขาดมาสามตัวมีอยู่หกคน
ขึ้นไปดันไหมครับ
เอาไม่ได้เลยยกของนั่งไม่ได้เดี๋ยวผ่าตัดมา ครับไม่เป็นไร
ตัวนี้ นี่สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ เป็นเครื่องใหญ่ นะครับ
แล้วกำลังมา
รถเนี่ย
อ่าตัวที่ดูนะแปดจุดเจ็ด
ใช่ครับ แปดจุดเจ็ด
อืม
มันจะตัวเล็กกว่านี้
แล้วก็นี่
ประตูเดียวนั่น
ใช่ครับ
อืม
หนึ่งสองประตู
ตัว ตัวนี้มันตัวใหญ่ มันเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ แล้วก็มันจะมีหม้อน้ำด้วยครับ
นี่มัน
ตัว ตัว
สามสามสูบ
ครับ ตัวนั้นไม่มีหม้อน้ำ
อืมอ๋อตอนนั้นไม่มีหม้อน้ำแปดจุดเจ็ดไม่มีหม้อน้ำ
ครับ ใช่ครับ ไม่มีครับ มันเป็นเครื่องเล็ก
อ๋อ
แต่ แต่เงียบมากครับ ตัว แปดจุดเจ็ด นะ
เนอะ
เงียบกว่าตัวเหลืองเยอะเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็นิ่งกว่า ตัวเหลืองไม่ได้ทำแล้วครับ
อืม ที่นั่งดูอยู่เมื่อกี้นี่นี่ สาวอยู่ตลาดโน่นไง
โอ้
ธรรมดาก็ใช้เครื่องปั่นตัวเดียวกันนั่นแหละ
นี่ลงตลาดครับ นี่ มาตรฐาน นี่ครับ ต้องใช้รอบยก ไม่ก็โฟล์คลิฟต์นะครับ เพราะว่า น้ำหนักมันเยอะครับ
ไม่ไหลครับพื้นเนาะ
นี่ขนาดกำลังพอดีครับ ใส่ล้อได้ครับ ใส่ล้อได้ เข็นได้ครับ ตัวนี้ก็จะมี
แกงเข้ากันเลยนะ
ที่ไฟออก นะครับ ประกอบแล้วก็ปิดไว้ครับ เดี๋ยวเด็กมาเล่น นี่
ยาวเมตรหนึ่งกว้างอะไรเนี่ย
กว้างก็
กว้างประมาณหกสิบ
ก็ประมาณหกสิบปลายๆครับ หกสิบแปดมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด
ยาวประมาณเมตรเนาะ
ยาวเมตรห้าเมตรยี่สิบ
นี่สิ
อ่า
มันกี่เฟสสอง
นี่ใส่ล้อ กรอบล้อนี่มันติดน็อตครับ
อ๋อ
อันนี้เขาเขาให้ล็อก เวลาใส่สายแล้วให้ปิดไว้กลัวคนมาเล่นอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราใช้รู้จัก
สายไม่รอดได้
ใช่ครับให้สายรอด
มันกี่เฟสสามเฟสเฟสเดียว
single phase ครับ
อืม พอดีปัญหาน้อย
ใช่ครับ
หายเฟสนักก็ไม่
หลายเฟสก็ต้องมาแบ่งอีก
ไม่คือเก่า
<laughs> อันนี้ทีเดียวเลย ใส่ล้อได้ครับ นี่ นี่เดี๋ยวพาดูข้างใน มันจะมืดจะค่ำก่อน
ตั้งดวงยาวเลยดีไหม ตั้งดวงยาว
เสียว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 
ได้จะหมุนให้หมุนอะไร ตั้งดวงยาวเลย
นี่ครับ
เอาไปไปไปเนาะ
นี่ดูในนั่นสวย
นี่หม้อน้ำนี่หม้อน้ำ
นี่สวยสวย
ส่วนนี้พวกอุปกรณ์
ไอ้ที่โทรหาบ่อยๆนะกลัวจะหลงทาง
<laughs> ผมก็รีบ เร่งเร่งรีบรีบอยู่
ออกจากบ้านกี่โมงอ่ะ
ออกออกสายครับเมื่อเช้ารถ ขนหินเอาหินมาลงกันทางไว้ ก็เลยได้เดือดร้อนไปหารถแทรกเตอร์มาขวางขวางออก
คิดว่า
อันนี้ ลงตลาด นี่ใช้ไฟที่ตลาดครับ ตลาด ช่วงเย็น นะครับ ไฟก็ประมาณสองร้อยหลอด นะฮะแล้วก็ ไฟสองร้อยหลอดแล้วก็มีพัดลมแม่ค้าด้วยครับ ใช้ใช้เครื่องนี้เครื่องเดียว นะครับก็ลองดูครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้ฮะ เครื่องนี้ไม่ไม่ต้องกลัวไฟเกินครับ นี่ถ้าถ้าเราอยากรู้อะไรเนี่ยมันก็เราก็กดลงมา นี่นี่เรากดขึ้น นี่พวกแบบ
ตอนนี้เราใช้ไฟอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
ตัวนี้ก็ไฟเนี่ยครับไฟออกสองร้อยยี่สิบ อันนี้ใช้ไฟอยู่อ่า สองจุดสามกิโลวัตต์ ก็ถือว่าใช้ไม่เยอะ
ใช้ไม่เยอะ
ครับสบายครับ กินอยู่ที่ กินทั้งหมดทั้งหมดในตลาดเนี่ยกินอยู่ที่สิบสองแอมป์ อันนี้ก็ ความจุแบตเตอรี่ ว่ามีไฟเท่าไหร่ อันนี้แบตเตอรี่เต็มเลยครับสิบสี่
เอ็มคือสิบสี่เนาะ
ใช่ครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ สิบสี่จุดหนึ่ง
สี่จุดสี่จุดหนึ่ง
ครับก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก
แล้วดูแบตเตอรี่กดตัวไหน
นี่ครับเลื่อนเลื่อนจุดลงมาหาคำว่าแบตเตอรี่
อ่าอ่ากดเลือกตัวนี้
อ่า ใช่ครับ
แล้วปุ่มตัวนี้ปุ่มนี้กดปุ่มส่วนไหนเนี่ย
ก็กดเลยครับนี่ เหมือนกันครับ โอเค
ถ้าถ้าต่ำกว่าตัวสิบสิบสี่เนี่ย
ก็
ต้องเติมน้ำกันใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เหมือนรถยนต์เลยครับ ถ้าต่ำกว่ามันอาจจะ อาจจะชาร์จไม่เข้า หรือว่า อันนี้เราควรดูตอนก่อนสตาร์ทครับ ก็ไม่เป็นไรถ้าถ้ามันสตาร์ทไม่ติดเราก็แค่กดมาดูว่ามันมีเท่าไหร่ ถ้ามันมีต่ำก็แสดงว่าสตาร์ทไม่ติดแล้ว เราก็เอาไปชาร์จ
พอเราเสียบกุญแจปุ๊บติดไฟมันจะโชว์เลยป่ะ
ใช่ครับ ขอแค่จุดนี้มันมาอยู่คำว่าแบตเตอรี่นะครับ อ่า มันก็จะโชว์เลย ครับ ก็ไม่มีอะไร โอเค เนี่ยครับ อากาศมันจะดูดเข้าไปนะครับ อ่า ถ้าเราเปิดฝาไว้มันจะไม่เข้าฝั่งนี้ทำให้มันร้อนครับ อันนี้ก็ ถ้าจะล็อกไม่ให้ใครมาเล่นก็กุญแจอยู่ใน อ่า <laughs> อย่างนั้นออกมาตรงครับ <laughs> มันเปิดไม่ได้ โอเค จบข่าว นี่ใช้ไฟทั้งตลาดเลยครับ เครื่องเล็กๆนี่ครับ
เพราะว่า เพราะว่าคนที่เขาดูแลอยู่ไง ให้คนเขาดูแลให้เขาบอกให้เขาดู
อ๋อ งั้นก็สบายเลยครับ